อันนี้เป็นรอบที่สอง อ๋อ นี่เป็นขวานนะ อุ๊ย ตัวใหม่ เราต้องหาของ โอ๊ย อุ๊ย ทำไมมันเก่งขึ้น ที่มันฟันต้องฟันใกล้ๆ ทางไหนดี ขึ้นหรือลง เอ้ย ซ้าย อ๋อ มันร้อนนะสิ ก็นานอยู่นะ อุ๊ย อะไรอะ พลังเราเหรอ อ๋อ ปล่อยพลังได้ไง ต้องเก็บอะไรเนี่ย ลองไปดู โอ้ ฮัลโหล โอ้ย ว้ายโดนฟันอีกแล้ว นั่นน่ะสิ โอ้ย ได้ตังค์ ทำไมเป็น เขาเรียกว่าอะไร อ๋อ ไปอันไหนดีพี่โฮม ไปสู้หรือว่าไปอันไหนดี มี4ทางให้เลือก ไปอันไหน ไปหาคนมั้ง ใช่ ช่วยเขา เข้าแกง อะไรนะ ไป ช่วยเพื่อนต่อ มันเอาไว้ เขาเรียกว่าอะไร มันดับได้ของรางวัล นี่ก็สู้บอส เฮ้ย ตัวนี้แล้วเหรอ โมโห โมโหทำไม โว้ว สู้อย่างหนักเลย แป๊บนึงนะ โอ้ย เกือบไป โอ้ยยังไม่จบอีก สู้ได้ไหมเนี่ย โอ้ สู้ได้ เก็บหัวใจหนึ่งอัน
ใช่ยัง
นี่จะจบยังเนี่ย โอ้โห จะไม่ไหวแล้วนะเนี่ย คุณตา มาไหนดี ต้องสู้ๆนะ ขึ้นมาข้างบน โอเค เริ่มสู้กันนะ เฮ้ย โอ้ ฮัลโหล อันไหนดี เอาให้ของหยิบอันไหนดี หนึ่ง สอง สาม
สอง
โอ้ อย่างนี้ก็ชนะแล้วนี่ จบเลยปะ
มีคนมาเยอะเราก็จะได้คนเยอะด้วย
โว้ว
ดาบของเราก็ไม่ใช่ ดาบใหม่
เปลี่ยนดาบไหม หรือเอาค้อนเหมือนเดิม
เอาดาบเอาค้อน
ค้อนเหมือนเดิมนะ โอเค สุดท้ายแล้ว พร้อมนะ Let's go เพิ่มพลัง เพิ่มพลัง ไป มาสุดท้ายแล้ว โอ้ย อะไรอะ อะไรอะ โอ้ย อะไรอะ มันเป็นเงาตามเรามา ไปดีกว่า อ๋อถ้าชนะมันจะหายไป โอ้โห มันเยอะเหลือเกิน โอเค อะไรอ่ะ ดูดพลังได้อีกโหดูดิ คลิป ก็ใช้อยู่แล้วป่ะ แปะ
เก็บไปด้วย
เก็บยังไงอ่ะ ได้กำลังหาวิธีกลับบ้านอยู่ค่ะ What? Why? หลบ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 ว้าว โอ้ย โอ้ย อ๋อ นี่หลบได้สบายมาก ต้องระวังตอนเขาเบ่งอย่างเดียว โอเค โอ้โอ้โอ้ ว้าว ตายเลย เอาไง อ๋อ มันบังคับตายเลย เกิดใหม่ ใช่ โอเค เข้าใจแล้วเกมนี้
ยากมาก